สวัสดีค่ะ กวางค่ะ
สวัสดีครับฮอตครับ
วันนี้เราจะมาเล่นเกม
MV Parody
โดยที่เราจะมีผู้เข้าร่วมนะคะ 2 ทีม ทีมละ 2 คน โดยทีมแรกนะคะ จะเป็นคุณเอ็ม คุณเซฟ ทีมที่ 2 จะเป็นคุณปื้มและคุณแนวค่ะ
ครับผมโดยแต่ละทีมครับก็จะได้รับโจทย์กันไปทีมละ1เพลง แล้วก็ให้แต่ละทีมเนี่ยถ่าย MV ให้เหมือน MV ต้นฉบับมากที่สุด โดยที่กรรมการเนี่ยจะเป็นผมและคุณกวางเป็นคนตัดสินนะครับผม
พร้อมหรือยังคะ
พร้อมมากๆเลย
งั้นเราไปดูแต่ละทีมกันเลยค่ะ
กลุ่มของผมนะครับได้เพลงกอดเสาเถียงครับไปฟังกันเลยครับ
ลงโจกจากโบกมันจังสิพอสิขาคนจังมึงให้ตายไปจากใจ เครียด โอฮะโอฮะโอฮะโอ ฮะโอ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 ฮะโอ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 
สวัสดีครับ วันนี้พวกเราได้เพลงยื้อมาของปรีชาปัจชัยเดี๋ยวเราวันนี้เราจะเอาท่อนของตอนที่พูดกับพ่อในเถียงนาเราจะเอามา cover กันไปดูกันเลย
จากไปบ่บอกบ่กล่าวข้อยแท้
บ่เป็นหยัง บ่จากมื้อนี้ มื้อหน้าก็จากกันคือเก่า มันบ่มีหยังมาการันตีได้ดอก ว่ามื้ออื่นพ่อสิยังมีชีวิตอยู่บ่ มีความสุขกับปัจจุบัน มีความสุขกับสิ่งที่เจ้าเลือก มีความสุขกับชีวิตที่เหลืออยู่เด้อ
เขาจากไปบ่บอกบ่กล่าวกันเลย
บ่เป็นหยัง มื้อนี้บ่จาก มื้อหน้าก็ต้องจากกันคือเก่า มันบ่มีหยังมาการันตีได้ดอก ว่ามื้ออื่นเขาสิยังอยู่กับมึงอยู่ มีความสุขกับสิ่งที่เป็น มีความสุขกับสิ่งที่มึงเลือกเด้อ
เบิดแล้วเบิดแล้วรองเท้ากูพังเบิดแล้ว
เราก็ได้ดู MV ของทั้งสองทีมมาแล้ว
จริงครับผมก็ต้องเริ่มบอกได้เลยว่าเป็น MV ทั้งสองทีมเนี่ยทำมากันได้ดีจริงๆนะ
เวลานิดเดียวเองเนาะค่ะ
ใช่ครับใช้แค่เวลานิดเดียวแต่แบบสามารถสร้างได้แบบขนาดเนี้ย
สำหรับทีมที่ชนะของเราได้ตัดสินมาแล้วคือทีม
ต้องให้ทีมกลุ่มนี้เลยนะ
เหมือน
เหมือนมากเหมือนจริง
ฮะโอฮะโอ ฮะโอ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 
ทีมก่อนเสาเทียงนะคะ
แต่ทีมของกองเถียงก็ดีไม่แพ้กันนะคุณไม่น้อยหน้านะทุ่มสุดตัวจ้าง500เล่น
ไม่น้อยหน้าไม่น้อยหน้า เต้น5 ล้าน
สุดยอดจริงๆ
เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้นะคะปล่อยพวกเขาร้องไห้กันต่อไป
โอ้น่าเสียดายนะครับที่เอาจริงอยากให้ EP เนี้ยยาวกว่านี้โอ้โหเสียดายจริงๆเลยต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแบบ
ยาวกว่านี้
กลุ่มหนึ่งก็ดีใจกลุ่มหนึ่งก็เสียใจอะไรเงี้ยก็แบบ หลายอารมณ์หลายมูดอะเนาะไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
เจอกัน EP หน้าค่ะ